ดูเรื่องราวของสาวคิมเบอร์รี่ดีกว่า ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ไปถ่ายแมกกาซีนมาล่าสุดหลายๆคนมีความเห็นว่าเขาผอมลงแค่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าจะผอมลงจริงๆหรือเปล่าครับ
อืม
หยอดคำว่ารักนะครับใส่กันไปใส่กันมาจนมดเนี่ยพานขึ้นจอไปแล้วแหละครับ คราวนี้ขอไปดูความน่ารักสดใสในสไตล์ธรรมชาติกันบ้างดีกว่าครับ กับการหวนกลับมาขึ้นปกนิตยสาร In Magazine อีกครั้งหนึ่งของนางเอกคิมเบอร์รี่ครับทันทีที่เหล่าแฟนๆเนี่ยได้เห็นภาพการถ่ายแบบในครั้งนี้ ต่างก็ลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่านางเอกสาวคนนี้ผอมลงอย่างเห็นได้ชัดครับ
You're hot, then you're cold, you're yes, then you're no, you're in, then you're out, you're up, then you're down, you're wrong when it's right, it's black and it's white. We fight, we break up, we kiss, we make up.
ก็ไม่ได้ทำอะไรอะค่ะ ก็ ไม่ไม่รู้ไม่ได้รู้ตัวว่าตัวเองผอมลงด้วยเลยค่ะ
บอกว่าผอมมากอันนี้มีออกกำลังกายก่อนเตรียมถ่าย
แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมออยู่แล้วค่ะ ถ้ามีเวลาเพราะว่า มันก็ต้องเอาออกบ้างเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลือกกินแป้งน้อยลงค่ะ
You change your mind like a girl changes clothes.
ก็กังวลนะอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เขาก็บอกว่าไม่เห็นไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โพสต์โพสต์ไป มันก็มีมันก็ยังมีส่วนเกินอยู่นิดนึงค่ะ
รู้สึกว่าตรงไหนที่เรารู้สึกกังวลมากเป็นพิเศษ
น่าจะ ตรงไหนดี ต้นแขนกับเอวมั้งคะ ฮะ แล้วยังไม่รู้สึกแบบพอใจไม่เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเห็นภาพเห็นภาพแล้วโอเคไหมเรารู้สึกว่า
โอเค โอเค ชอบมากค่ะ ค่ะ ก็ก็ฝาก In Magazine ด้วยนะคะ ก็ออกแล้ว ก็ฝากให้ซื้อกันเยอะๆนะคะ
ลูกอ้อนเรียกได้ว่ามากันเต็มขนาดนี้เลยทีเดียวนะคะเหล่าแฟนคลับอยู่นิ่งไม่ได้ต้องไปอุดหนุนกันนะจ๊ะนะคะ
อืม ใช่ ถูกต้องเลยนะครับนี่โหเห็นใน Instagram นะครับหวานกับคุณหมานี่ไปไหนมาไหนด้วยกันเดี๋ยวนี้แฟนคลับได้ตามจิ้น
ไม่รู้ว่าคุณหมากเหมาไปกี่เล่มแล้วนะสิ
นะครับคงเหมาหมดแผงไปแล้วนะตอนนี้
นั่นไงฮะแหมตอนนี้เรามาติดตามสกู๊ปพิเศษกันนะคะเมื่อพูดถึงตุ๊กตาปั้นดินแบบไทยๆเนี่ย
<laughs> ครับ
บางคนอาจจะนึกภาพแล้วว่า หน้าขาวๆวาดคิ้วเหมือนนางรำ
ผมว่า
ตาโตยิ้ม
อันนี้เหมือนมาก
แปลกๆในยามค่ำคืนแล้วก็อุ๊ยเราไปตั้งโชว์แล้วแบบแขกจะตกใจเราเองเดินลงบันไดรินน้ำว้าตกใจเองอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้เหมือนมากเลยเมื่อกี้ เออ ครับ
ตอนนี้ไม่แล้ว